SMM TV Sports and Variety สดจริงลีกภูมิภาค รอบรั้วดิวิชั่น 2 ขอนำเสนอ พยัคฆ์ร้ายรำน้ำมูลอุบล FC ทีมใน AIS ลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ในโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ขณะนี้ลงเตะไปแล้วทั้งสิ้น 13 นัดชนะ 1 เสมอ 7 แพ้ 5 เก็บได้ 10 คะแนน รั้งอยู่ในอันดับรองบ๊วยของตาราง โดยแบ่งเป็นผลงานในการเล่นเป็นเจ้าบ้านนั้น 8 เกมยังไม่เคยชนะใครเสมอ 5 และแพ้ 3 เกม ยิงได้ 8 เสีย 12 ประตู ส่วนผลงานในการเล่นเป็นทีมเยือนนั้น 5 เกมชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 เกม ยิงได้ 5 ประตูเสีย 6 ประตู หากจะดูจากอันดับสถิติของทีมที่เสมอมากที่สุดในลีก 7 นัดนั้น นั่นหมายความว่าเป็นทีมที่สู้กับทุกทีมได้อย่างสูสี อุบล FC ในเวลานี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชมาเป็นโค้ชกล้า ชาติกล้าทรัพย์ทรงผล อดีตกุนซือศรีสะเกษยูไนเต็ดที่กลับมารับราชการครูในจังหวัดอุบลราชธานี จากการเปิดเผยจากอาจารย์ณรงค์ศักดิ์คุรุพันธ์ผู้จัดการทีม ได้บอกเล่ากับทางทีมงาน SMM TV ว่า ทางเราได้โค้ชกล้ามารับหน้าที่ช่วยวางระบบทีมและโครงสร้างทีม ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยทีเดียว โดยนโยบายหลักของเรานั้นจะใช้นักเตะวัยรุ่นท้องถิ่น ซึ่งเราเป็นลีกภูมิภาค ฉะนั้นเด็กที่ใช้นั้นจะต้องเป็นเด็กท้องถิ่น ส่วนใหญ่เป็นเด็กเพิ่งจบม.6 8 รายจากโรงเรียนกีฬาอุบล และศิษย์เก่าในจังหวัด และผู้ใหญ่ประคองทีม 2-3 รายเท่านั้น โดยวางงบประมาณไว้เพียง 3 ล้านบาทต่อปี จริงอยู่ที่เราไม่ได้ตั้งเป้าให้ติด1ใน10 หรือที่จะไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีก แต่หวังไว้เพียงอย่างเดียวว่าต้องมีโครงสร้างทีมที่เป็นของชาวอุบล ระดมทุนท้องถิ่น รวมกับงบประมาณของกกท.โดยเรื่องเงินนั้นทางบอร์ดบริหารไม่มีปัญหาแต่อย่างใด จ่ายเงินนักเตะทุกวันที่ 15 ของเดือน ซึ่งแฟนบอลในบ้านนั้นเหนียวแน่นแมตช์ละประมาณ 900-1,000 คน แสดงให้เห็นว่าเป็นทีมของชาวอุบลอย่างแท้จริง และในเลกที่ 2 นั้นจะเตรียมการเสริมทัพตัวนักเตะไว้แล้ว 4-6 ราย แต่จะเป็นใครนั้นต้องติดตามชมครับ สำหรับนัดต่อไปนั้นการไปเยือนเลยซิตี้ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ทีมเราแสดงให้เห็นแล้วว่าการเจอกับทีมหลาย ๆ ทีมนั้น อุบลไม่ได้แพ้ได้ง่าย ๆ ซึ่งทีมสปิริตเด็ก ๆ นั้นมีกันอย่างเต็มเปี่ยม ไม่มีแผ่ว สถิติที่น่าสนใจของคู่นี้ครับ 4 เกมใน 2 ปีล่าสุด อุบลยังไม่สามารถชนะทีมเลยซิตี้ได้เลย ยิงประตูได้ 2 ประตูเสียให้เลยไปถึง 7 ประตูด้วยกัน อย่าลืมครับวันเสาร์และอาทิตย์นี้ SMM TV สดจริงลีกภูมิภาค จะถ่ายทอดสดให้ชมกันทั้ง 2 วัน เปิดช่อง SMM TV ไว้นะครับ และขอให้แฟนบอลดูฟุตบอลอย่างสนุกสนาน รอบรั้วดิวิชั่น 2 วันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ไทยก็เกิดอย่างยิ่งใหญ่